คุณเจ้าทุกรูปนะครับ เรียนท่านผู้อำนวยการจรัญบำรุงชู คณะครูโรงเรียนบ้านหนองหิน ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสม็ด คุณสุทินสังแก้ว และลูกๆนักเรียน ที่น่ารักทุกคนวันนี้นะครับ วันนี้ดีใจนะ ที่ได้มาพบปะ กับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ในการอบรมโครงการส่งเสริม คุณธรรมจริยธรรม ของโรงเรียนบ้าน หนองหิน ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 5แล้ว เป็นปีที่ 5ก็ทำต่อเนื่องมา ปีก่อนๆเราทำในช่วงวันที่ 3 ที่ 4 ตรงกับวันพ่อ แห่งชาตินะครับ มองไม่เห็นเลยตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเรื่องนี้นะ เวลาพูดต้องเห็นหน้าผู้ฟังด้วย ครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียนนะครับ ที่ คณะ พระวิทยากรนำโดย พระอาจารย์สำราญ นะครับรัตนบุรี นะครับ ได้ เอาใจใส่ อบรมนักเรียน นะครับ ท่านนี้ไม่เคย ติดอยู่ที่วัดใดวัดหนึ่งนะ ทุกวันจะต้องอยู่โรงเรียน นี่ถ้าบรรจุให้เป็นครูได้ก็ตอนนี้บรรจุแล้ว นะครับ <laughs> นะ และก็เป็นโอกาสที่นะครับในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ นะครับนับถือพุทธศาสนา ไหนใครนับถือต่างศาสนาบ้างครับ มีไหมอิสลามมีไหม มุสลิม คริสต์ไม่มีนะ เราเป็นชาวพุทธธรรม เพื่อให้ลูกๆทุกคนนี่ เป็นคนเก่งเป็นคนดี ตัวที่เขาเน้นที่สุดก็คือคนดี คนดีเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม ที่จะดูข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ในทีวี ที่มีข่าว ฆ่าควันกันตรงโน้นตรงนี้นั่นคือคนขาด คุณธรรมขาดจริยธรรม นะครับ แล้ววันนี้ก็พระอาจารย์ได้แบ่งพวกเราไว้เป็นสามฐาน คือศีลสมาธิ ปัญญา สามอย่างนี้เรียกว่าใจอะไรใจรักเลย นะ ศีล พระท่านก็นับถือ227ข้อ นะ สามเณรกี่ข้อลูก10 ข้อ นะ พระอุโบสถศีล8 ข้อ พวกเราปกติธรรมดาเบญจศีล กี่ข้อ เบญจแปลว่าห้าข้อห้าข้อนี้ขอให้ปฏิบัติได้ ถ้าห้าข้อได้4 ข้อก็พอ ไม่ต้องห้าข้อ ขอแค่4 ข้อ นะ ได้ไหมลูก แต่ถ้าได้5 ข้อยิ่งดีนะครับไอ้ข้อที่เท่าไหร่ข้อที่ สี่ห้ามพูดเท็จเลย บางคนเท็จกันบ่อยใช่ไหม มีโทรศัพท์ก็เท็จกันทางโทรศัพท์ ใช่ไหมข้อนั้นนะ เราก็เป็นปกติธรรมดาของมนุษย์ นะครับ นะ ศีลสมาธิปัญญา เมื่อมีศีลแล้วก็ เกิดสมาธิ นะคนที่มีสมาธิ ในการทำงานมีสมาธิในการตั้งใจเล่าเรียน สุดท้ายมันก็จะเกิด ปัญญา เกิดปัญญาเฉลียวฉลาดหลักแหลมแก้ปัญหาได้ นะคนที่มีปัญญาสามารถแก้ปัญหาคนชีวิตที่นั่งอยู่ตรงนี้อันหนึ่งก็คือขอให้มีความ มีสัมมาคารวะนะมีเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน สองตัวนี้ก็เอาไปใช้ได้แล้ว สัมมาคารวะรู้จักเคารพลูกนะ เจอกัน สอง มือ หนักไหม ไม่หนักใช่ไหมยกมือเลยครับไหว้ พูดจาด้วย น้ำเสียงที่อ่อน หวาน นะ ก็ถือว่า บางคนไหว้คนไม่เป็นครูเจอลูกศิษย์เนี่ยพอมันจบไปแล้ว เจอครูนี่ ประเภทที่ไม่ไหว้ก็มีนะก็ทำบุญกันเดือนหนึ่งกี่ครั้งอะไร นะ ตามจริงกันทำบุญได้ทุกวันนะ แต่เราบอกว่า4 ครั้ง8 ครั้ง ขึ้น8 ครั้ง ขึ้น15 ครั้ง แรม8แรม15จะไปวัดกัน แต่ถ้าไปทุกวันก็ดีนะ ไปทุกวันก็ดีวันและไปข้างหน้านี้นะครับ ครูก็ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย เช่นพระบรมธาตุ นครศรีธรรมราช พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาล ให้คณะครู ให้ลูกนักเรียนทุกคน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน ตลอดปีใหม่พุทธศักราช 2561 ที่จะถึงนี้ โอกาสนี้ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว คุณครูขอเปิดการอบรม โครงการ คุณธรรมจริยธรรมโรงเรียนบ้านหนองหิน ครั้งที่5 ณ บัดนี้ครับ ขอขอบคุณครับ
ยกมือ